Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy it.
อันนี้ของหนูเป็นไงบ้างลูก มันจะโตไหมเนี่ย ดอกทานตะวันของหนูอะลูก
When we started, our wishes aligned. We were like yin and yang combined. Now the tables have turned. Can we live and I learn?
มันมี แววมัน ขึ้นมาเป็น ต้นสวยปะเนี่ย
You tell me.
เลโอมันจะได้ไหมอะลูกมันมีสองต้นอยู่ข้างๆกันอย่างนี้เลยนะ
Don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. Aha. Let's just live life. Aha. Anything, anywhere, I don't really care, as long as I'm with you. Say something, don't be speechless, I'm sleepless, so alone in this stillness. Oh, I long for your sweetness.
ใช่เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
Let's enjoy the ride.
ないよ。
Let's just live life. Let's just live life. Oh, plants don't grow without water, and they cave when it's cold. Oh, and we could go till we're older.
ลูมิจัง
I wanna jump around when I think about yesterday. Your smile, your style so fly, my oh my. As time stood still, I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit. Oh, there must be gold on
มันได้เท่านั้น อ๋อเหรอได้ด้วยเหรอหมาไม่รู้
those fingertips. Can you imagine us two out in the woods in a big old house? We'd pass our days on clouds, floating around. Oh, since I met you, I feel unbreakable. Oh, I can take it all. Wish me good luck, give me the courage to ask for more. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. Oh, we could be birds discovering the world, the best ones they've ever heard about. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. I promise you, promise you. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips.
แล้วก็ดึงใช่เออใช่ลูกดึง
I promise you, promise you. I promise you.
I wanna jump around when I think about yesterday. Your smile, your style so fly. My, oh my.
ตอนนี้นะคะข้างนอกฝนตกค่ะ ก็เลยว่าคงไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ก็จะเคลียร์ตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีเวลาทำงานยุ่ง ยังไม่ได้เคลียร์ตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ ก็ยังเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปจัดการกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตู้เสื้อผ้าข้างล่างค่ะ ชั้นหนึ่ง ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะมันคือเละมาก เนี่ยคือตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วก็มากองไว้อยู่ เพราะว่าไม่ว่างทำสักทีค่ะ เดี๋ยวจะต้องเปิดเอาของที่อยู่ในตู้นี้ออกมาให้หมดค่ะ ซึ่งเละมากค่ะ คือเด็กเขาจะเอาเสื้อผ้ากันเอง แล้วก็แบบกอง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 เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาทุกชั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะมาคัดว่าอันไหนจะเอาอันไหนจะทิ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกว่าตัวไหนไม่เอาแล้ว เก่าแล้วมาจะทิ้ง หนูอย่าเพิ่งเลือกตอนนี้ เดี๋ยวไปเลือกตรงนู้น หนูเอาออกมาให้หมดก่อนเลย เดี๋ยวมาจะเก็บให้หมด หนูไม่ต้องคลี่มันออกมาก็ได้ อันไหนที่มันพับอยู่แล้วก็พับไปลูก
Making plans, what
これはず
ไม่รู้เหมือนกันเอาออกมาก่อน เคลียร์ให้หมด เดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาแขนสั้นมาใส่ทีนึง
これ。
บางตัวหนูยังไม่เคยใส่เลยอะ ใหม่มาก
これはず
เอาไว้ใส่ปีหน้าหวังว่าหนูจะไม่ตัวใหญ่ขึ้นนะ
これいらん、もうちっちゃい。
โอ้ยเละไปหมดค่ะ บอกเลยว่านี่คือจุดที่เละที่สุดในบ้านนะคะ เอ้ยจริงๆมีเละกว่านี้คือห้องทำงานของบี เดี๋ยวเราเอาไปเคลียร์กันตรงที่กว้างๆค่ะ เริ่มจากของเลโอก่อนเลย
Is to spend this day with you. Let me give you a Christmas.
これいらん。
ทำไมอ่ะ
なんでちっちゃい。
เล็กอีกแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วเล็ก นี่มัน 140 โอ้เล็กก็เล็ก อันนี้ก็ให้เล็กคุยแล้วแต่เป็นขาสั้นน้อยกว่านี้นะ
ちっちゃい。あ、これいらん、これいらん。
มาดูก่อน โอ้ตอนนี้สกปรกแล้วก็ขึ้นขนแล้วค่ะ แบบนี้ขึ้นขนเราจะทิ้งนะคะ แบบนี้เราไม่เอา อันนี้ทิ้งได้เลยมันขึ้นขนแล้ว ขึ้นขุยมาก
ない。これいらん。
อันนี้ล่ะ
い
นี่ก็ขุยทั่วตัวเลยค่ะ ขุยหนักมาก โอ้
あ、これまだ使えると思う。あ、これ使える。まだ。あ、これまだ使える。あ、これもういらん。
เดี๋ยวดูก่อน นี่150ยังใส่ได้นี่หนูพับเปล่าอ่ะ ยังดูสวยอยู่ สวยอยู่ใส่ได้
No way.
อันนี้นี่ขู่เนาะโดลาเขาไม่ได้ให้เข้ามาลูกออกไปก่อนลูกออกไป ออกไปเร็ว โดลาเสื้อเต็มไปด้วยเนี่ยค่ะโดลามีความกวน โดลา
当てる。
ไปกับลูก
なんでな。
あ、どれは布のなんかこれなんか
知らないよ。もっと近くに来い。
เสื้อก็จะเต็มไปด้วยขนแมวนะ
あ、じゃあパパママじゃあパパママじゃあさドラちゃんの40かな。
大きいか。
140หรือเปล่า
ベベベベ。
หนูทูเห็นยังเนี่ย140ส่งมาทางนี้
サイズなんか140って書いてあるよ、ここ。
ไหนลูก140 140อ่ะพับแล้วเอามาตรงนี้
なんでこれまだ履けないんだけど。
ก็ไม่เอามาพับใส่ตรงนี้ไงให้นี่ขู่เดี๋ยว150ก็ไว้ตรงนู้น
はい。ママでいいの？はい。
นี่นะพับได้ไหม
ああ。
ในอ๋อนี่อะไร150 150ไว้ตรงนู้น
あ、これ履ける。
150เพิ่งซื้อโอ้โหใหม่ใช่แหละยังไม่ได้ใส่เลย เนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะใหม่ๆเลย
か
รอใส่หน้าหนาว
あ、そういうこと。あ、やばい。やべ。こっち出て。
But he's not here, and I'm not there. I don't know what he want now, but I don't care.
あ、これ。うるさいなって。
Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more.
โดลานี่แบบเผลอไม่ได้เลยค่ะชอบเขาตะกร้า ชาวบ้านก็จะทำงานลูกโดลาเอ้ยเขาจะเอาตะกร้าไปใส่ของแล้ว
パンパン。あ、ぐちゃぐちゃにでいいの？
ได้ค่อยๆเอาออกมาแบบไม่ต้องเละมากก็ได้นะลูก
I don't know what he wants now, and I don't know why he said all the things he said to me.
ああ、そんな いっぱいある。うん。
He means nothing to me now. 'Cause there will be someone who would not complain to drive all night, all day, to celebrate Christmas with me.
こ れはでかいよ。あ、ど うだ。
'Cause you're not here, and I'm not there.
やばい。よし、
120นี่กูหนูใส่ได้ปะเนี่ย
いく
ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ120อันนี้ถือว่าอันนี้เก็บ
うん。
You ain't ringing my bells no more.
ルーママに。
今レオどこにいるか分かる。
2匹がいました。
อย่างตัวนี้ค่ะยังแบบใหม่มากเลยนะคะ ใส่แค่น่าจะครั้งเดียวอะแต่ว่ามัน130มันเล็กไปแล้วสำหรับอีกอันนี้ก็จะแบบว่า ส่งต่อค่ะ
ゴーン。
あと無料なのよ。
อันนี้120ค่ะ
こ
แต่ตอนนี้บ้านเราไม่ใส่เสื้อดำแล้วค่ะ เพราะว่ามันติดขนแมว <laughs> เลยเลิกใส่เสื้อดำกันค่ะ
はい、でした。
チキチキ。
อันนี้ค่ะมีรอยเปื้อนนิดนึง
お前は死んで。
ก็เลยต้องอันนี้ต้องทิ้งนะคะ เพราะมันไม่เปื้อนแล้วให้คนไม่ได้
お前ってなん
เสื้อดำเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสื้อดำ
チキチキライム。
ขนแมวเต็มๆค่ะ
あ、
เราห้ามใส่เสื้อดำค่ะ บ้านนี้ใส่เสื้อแบบสีนี้ไม่ได้เลย กางเกง120ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ อุ้ยมีขาด อันนี้ก็ต้องทิ้งอีกแล้วมีขาด เละมากด้านหลังลืมเห็น ตายแล้วเกือบอันตรายโอ้ ตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อสำหรับใส่ออกกำลังกายเตะบอลนะคะ แต่ก่อนเลโอเขาเคยเรียนฟุตบอลค่ะ แล้วก็ไม่เล่นเลิกเล่นไป อันนี้โหเสียดายไซส์เล็กแล้วอะค่ะ
リーナじゃあ。
สวยมากเลย นี่ค่ะยังแบบก็โอเคเลยค่ะ สภาพยังดีอยู่เลย อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แจกนะคะ
เอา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 教室
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ จริงๆก็ยังใส่ได้นะคะเนี่ย น่ารักด้วย มองสวยอยู่เก็บไว้ อันนี้เดี๋ยวเอามาแจกค่ะ เสื้อดำแต่ก่อนนะคะ แบบว่าซื้อเยอะมาก เร็ว ทำให้สวยๆด้วยลูก
転んだ、転んじゃった。転んじゃった。
โอเคทำให้สวยๆด้วย
転んじゃった。
เสื้อขาวเนี่ยแบบว่าเน่าง่ายมากอะบ้า บางครั้งนะเสื้อขาวใส่ไปแบบไปเล่นที่สวนครั้งเดียว กลับมาบ้านไม่สามารถซักได้ทิ้งค่ะ อย่างตัวเนี้ยค่ะยังไม่เคยใส่เลยค่ะ แบบใหม่มากแต่ไซส์เล็กไปแล้วค่ะ จะมีตัวแบบนี้เยอะเพราะว่าเด็กบ้านเนี้ยนะคะเขาชอบแบบ ใส่เสื้อซ้ำๆค่ะ คือมีเสื้อเป็น10-20ตัวไม่ใส่ แต่จะใส่อยู่ 1-2 ตัวซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ต้องแบบเอาไปซ่อนถึงจะแบบไม่ใส่ ตัวนี้ป้ายห้อยเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยใส่ แล้วก็มันยังตัวใหญ่อะค่ะ ยังตัวใหญ่ เดี๋ยวเร็วน่าจะใส่ได้ละ ลีนาได้แล้วเหรอของลีนา อันนี้กองของลีนาค่ะ
バイバイ。
おすごい。これもです。
いや、こうって。ここに乗って、こう。こう、いや、そこから行くんや。いや、そこから行くな。
While we're gonna go inside.
Is to spend this day with you.
牛乳コンプレック
Let me give you a Christmas moment will fill with love and joy.
ต่อไปนะคะเป็นการจัดการเสื้อของนี่นะค่ะ
え？
นี่นะมันตัวมันเล็กเกินอันนั้นทิ้งขยะลูกอันนี้มันก็เล็กเกินไปแล้วอันนี้ทิ้งขยะได้แล้วเนี่ยโอ๊ยขาดเน่ามากเลยเดี๋ยวดูสิ
うん、そうだよ。
ทิ้งขยะ
これいらないよ。これゴミ。ゴミ。
อันนี้ดูค่ะโอ้โหทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ยไปทิ้งค่ะนี่ดูซะก่อนมันเปื้อนมากเลยลูก
なんで？なんで？
มันเปื้อนสุดๆแล้วแบบจนแบบโอ้โหขุย
No, no.
ทิ้งขุยจริงๆมันมาชอบตัวนี้แต่ว่ามันก็แบบมันเกินแล้วค่ะมันแบบขุยหนักมาก
ママ小さいよ、これ。
ขุยนี่ไงเห็นป่ะมันเป็นขุยขุยขุยเออใช่มัน
これ小さい。見て、ママ小さいよ。
ใส่บ่อยมันขุยขึ้น
ちっちゃいよ。ママこれ小さいよ、捨てて。ママだって全然買ってくれないんだよ。
เนี่ยค่ะตัวเนี้ยแบบว่า ใหม่มากยังไม่เคยใส่เลยแต่เล็กมากแล้ว
ああ。
ด้านหลังน่ารักด้วยลีน่าตัวนี้ใส่ได้ไหมอะลองสิตึงใส่ได้ก็เดี๋ยวขึ้นมาตู้เสื้อผ้าห้องเลโอค่ะ
And I'm not
เละๆเป๊ะๆนะคะเพื่อจะเอาของที่อยู่ในนี้ลงไปอีกเหมือนกันมันก็น่าจะมีเสื้อที่แบบเล็กๆเยอะแล้วอะค่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์ออกมาให้หมดแล้วให้มันตู้มันว่างอันนี้ค่ะนี่ก็แบบมีเปื้อนเล็กน้อยอะค่ะแต่ก็ยังสภาพดีมากเลยนะคะพวกนี้จะเป็นเสื้อลีนาที่เล็กแล้วค่ะก็น่าจะเก็บไว้แจกได้ค่ะมีมาอีกตะกร้าหนึ่งค่ะไม่จบไม่สิ้นนะคะนี่ยังมีอีกนะคะเนี่ยเมื่อกี้จากห้องเร็วที่ถูกเคลียร์ไปแล้วมาเคลียร์ต่ออีกค่ะเยอะมากเสื้อที่แบบว่าใส่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
And I'm not there. I don't know what he want now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love, and that's for sure. Oh, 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 he ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love, and that's for sure.
ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะต้องแยกของที่จะต้องทิ้งของที่จะเอาไปใช้ต่อหรือว่าของที่จะแบ่งแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องแยกก่อนค่ะเหลืออีก2ลังเอ้ยอีก2ตะกร้าอันนี้ก็เล็กแล้วไหนเล็กแล้วก็เดี๋ยวเอาถ้ามันยังสภาพดีอยู่มากๆคือมันก็สภาพดีเยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใส่อะค่ะจะทิ้งก็เสียดายเนาะ
'Cause you're not
นี่ค่ะคือบีเป็นคนชอบเสื้อแบบนี้นะคะ แต่ลูกไม่ชอบค่ะ ตอนเด็กๆเขาก็ใส่ให้อยู่นะคะ แบบนี้พอโตมาเขาไม่ใส่ พอมีลายนิดนึงไม่ใส่อะค่ะ แบบทุกคนต้องแบบเป็นสไตล์แบบอย่ามีลาย แต่ว่าเนื่องจากว่าหม่าม่าชอบลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้คือสไตล์ที่บีชอบให้ลูกใส่นะ แต่ลูกไม่ชอบใส่ ก็ใหม่มากเพราะลูกไม่ใส่ นี่ค่ะเป็นเสื้อยี่ห้อที่ชอบที่สุดนะคะ แต่เด็กไม่ชอบค่ะ ชอบคนเดียว คนอื่นไม่ชอบ น่ารักออก อันนี้คนญี่ปุ่นก็ชอบนะคะแบบเนี้ย โดราจังเข้ามาอีกแล้วค่ะ โดราจังไม่ได้ลูก โดราจัง ขนโดราจังเนี่ยล่ะเต็ม เอาออกลูกออก ออกไปค่ะลูก นี่ก็แบบ ไม่เคยใส่ค่ะ คลิปหน้าก็คงจะมาทำเป็นคลิปแบบว่าใครที่สนใจอะค่ะ ก็ให้ไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับเสื้อ ถ้าไม่รังเกียจเสื้อของเด็กๆนะคะ ก็ ถ้าแบบเอาไปให้ ได้ใช้ประโยชน์ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีอะค่ะ เพราะมันเป็นเสื้อที่บางทีแบบใส่แค่ครั้งสองครั้งเองนะคะ บางตัวไม่ได้ใส่เลย อันนี้เป็นเสื้อแบบเพิ่งซื้อใหม่ของเลโอนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไซส์แล้วเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น คือพูดจริงๆว่า ซื้อไปซื้อมาซื้อซ้ำก็มีค่ะ มีแล้วซื้ออีก ลืมว่าซื้อแล้ว และที่เนี้ยคือจริงๆเสื้อเด็กมีเยอะจริงๆนะคะ แบบ ไม่รู้กี่สิบตัว แต่ใส่2ตัว ซ้ำไปซ้ำมา ซักแล้วใส่ใหม่ แล้วพอไปซักอีกมาใส่ซ้ำ คือกลายเป็นว่า จริงๆซื้อเสื้อแค่2ตัวก็อยู่ได้แล้วค่ะ เด็กที่บ้านเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะซื้อเยอะทำไม เนี่ยค่ะ เสื้อใหม่เยอะมาก ไม่ใส่เลย เยอะจริงๆค่ะ ซื้อมาจนใส่ไม่ทันแล้วก็ ต้องกลายเป็นไม่ได้ใส่ไป คราวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ ใส่เสร็จนี่แบบต้องเอาไปซ่อน แล้วให้ใส่ตัวอื่นไม่ซ้ำไปค่ะ ไม่งั้นไม่ได้ใส่จริงๆ ใส่บ่อยค่ะ ตัวไหนใส่บ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เยินค่ะ เยินสุดๆ งงคือแบบงงมาก เสื้อแบบใหม่ๆมีเยอะไม่ใส่ แต่ชอบใส่แบบนี้ อันนี้ก็คือทิ้งได้แล้วนะคะ เนี่ยคือแบบไม่ไหวแล้ว
Someone who would not complain to drive all night. Oh.
Day to celebrate Christmas with me. 'Cause you're not here.
เรียบร้อยแล้วค่ะ การแยกอันนี้ค่ะในถุงนี้ค่ะ พวกนี้จะเป็นของที่เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวต้องไปทิ้งตรงที่ทิ้งเสื้อผ้าโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็กองนี้ค่ะ คือเสื้อผ้าที่ยังอยู่ในสภาพที่ดีอะค่ะ ก็ จะไม่ทิ้งนะคะ ก็จะมีแบ่งอาจจะแบบเอาไปลงขายในเว็บของญี่ปุ่น แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ แจกเสื้อผ้าสำหรับถ้าเกิดแบบไม่รังเกียจเสื้อผ้าของเด็กๆค่ะ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ คือจะทิ้งก็เสียดายว่ามันก็แบบยังน่ารักยังใช้ได้ดีอยู่เลยค่ะ เอาไว้หลังรถเลยลูก เอาไว้หลังรถ
I don't know what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here, and I'm not there. I don't know what he wants now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love.
เดี๋ยวทิ้งกระป๋องก่อนค่ะ ตรงนี้เขาจะมีที่ให้ทิ้งกระป๋องได้นะคะ กระป๋องกับลังแล้วก็เสื้อผ้า แต่อย่างอื่นห้ามนะคะ ได้แค่กระป๋องแบบที่เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ กระป๋องเบียร์
I don't know what he wants now, and I don't know why he said all the things he said to me. It means nothing to me now. 'Cause there will be someone who would not complain to drive all night.
แล้วก็เอาเสื้อมาทิ้งตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่ทิ้งเสื้อนะคะ เนี่ยทุกคนเขาก็ใส่ถุงมากันอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก อันนี้คือที่ขยะหมดเลยนะคะ
I don't know what you
อ่ะ ยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไป เอ้ยชะโอ้ชะ เสื้อพวกนี้เขาก็จะเอาไปแบ่งที่ เอาไปบริจาคส่งไปประเทศที่3ด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปทำลาย
I don't love him, that's for sure. Oh, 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 you ain't ringing my bells no more. Oh, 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 you missed out on love, and that's for sure. Ooh, ooh, you ain't ringing my bells, no. Oh.